มันอยู่นะแต่ผมไม่เห็นมันวะ เอ้ย
อืม
ข้างบนยังไม่เกิดอะแสดงว่ามันของตัวข้างล่างมั้ง เห็นไหมมี
กี่เปอร์เซ็นต์อะ โคบอะ
ฮะ
ผมได้100%มา
ก็เก็บมาผมใช้ scope ไปนี่ผมใช้ scope 82อยู่
เข้าทางไหนกันนะ
ผีระเบิด
ไม่เห็นนะผมหาอยู่ไม่เจอ
อ๋อ
นั้นที่พี่อาร์มเจอมันที่ผมเจออยู่ทางฝั่งซ้าย
เฮ้ยเช็ดขี้ อ่ะ
ยิงมาแล้วสองตัว
อุ้ย มือมึงยาวจังวะ
อ๋อผีระเบิดอยู่ฝั่งนู้นจำได้ละ
มือมึงยาวจังวะไอ้ตัวเมื่อกี้เลือดลดปะเนี่ย โอ้ลด ดีนะเตรียมของมาแล้ว
ผีระเบิดอยู่ตรงเนี้ยที่วิ่งไปเขาก่อน
โอ้พอกูปรับภาพต่ำสุดเลยใบไม้เป็นขี้เลย มิน
เจอตัว
เดี๋ยวรอ
ผีระเบิด นี่วะ
ได้ยินเสียงไกลอย่างวะพี่นิว
ไม่รู้ดิผมหาไม่เจอ ได้เข็มทิศแล้วเว้ย
เรามาตามหา Night Vision อย่างเดียวใช่ไหม
เสียงติดติดอะ
เนี่ย เฮ้ยใครยิงอะลูกขัดเปล่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันลูกติด
เห็น จำไว้บังเกอร์นี้ผีระเบิดจะอยู่ตรงนี้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เนี่ยผีระเบิดจะเกิดตรงนี้
ตรงนี้ตรงไหนอะ
นี่ไงตรงที่ผมเนี่ย บนบังเกอร์เนี่ย
ผมเคยอะ เมื่อกี้แสดงว่าใบไม้เยอะผมเลยมองไม่เห็น
ข้างบน บนอีกที
Advanced Campus
เก็บมาผมใช้
3.9เดี๋ยวค่อยไปซ่อมแล้วกัน
ทำไม่ได้ครับแต่เอามาเหอะมึงใช้
ซ่อมไม่ได้เลยเหรอ
อืม
ซึ่งพวกหอคอยบางทีก็จะเจอพวกกระสุน
ฝั่งนู้นผมขึ้นหมดแล้ว
มันจะเทพยังไงมันเทพกว่าเดิมยังไง
นะไม่เข้าใจ
advance ไงมัน advance ยังไง
ก็จะบอก มีทิศอ่า
มีทุกทิศทุกทางไม่ได้มีแค่ทิศเหนืออย่างเดียว
มียิบย่อยบางทีบอกเป็นตัวเลข ถ้าเป็นแบบมันจะมีแบบมากกว่าแอดมันเป็นเข็มทิศทหาร
Military
อืม มันก็จะบอกเลย
ไปได้ยินเสียงผีใกล้ๆว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย
วิ่งวิ่งข้างบนให้หมดก่อนให้ผีมันได้ยินเสียงเท้าไม่งั้นได้ระเบิดมัน เออแต่ต้องรีบออกนะคราวก่อนไม่แม่งไปกับมินช้า เฮียแม่งออกมา ซ้ำสองอีก
ยิงนี่ดูแล้วยิงทีละนัด
หลุดเหมือนกัน
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ลง
ข้างบนนี่หลุดยังไง
พอดีเซิร์ฟจะรีออกพอดีต้องออกตอนเซิร์ฟรี 5 ทุ่มครึ่งแล้ว
ไปตามมาเลย
ไป
ได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บ
เออได้ยินเหมือนกัน
ไม่ได้ยิน
มันอยู่ข้างล่างไง
ไปรีบลงมา ครึ่งชั่วโมง
นัดอ่ะพี่นัท
เออเดี๋ยวลงไปแป๊บนึง รูทของบนอยู่ เอาอะไรบ้างก็ไม่รู้เก็บแม่งหมดทุกอย่าง
ของจำเป็นของที่ใช้
ดาบศึกบอกนะ เอาของมึงมาใช้
ไปเข้ามาเลย
ตัว
ตรงนี้มีตัวเดียว ก็
โอ้เสียงผีเป็นล้านเลยข้างล่าง
เบอร์ละหนึ่ง
วิ่งตรง
เนี่ย
ทางตรงไหน
โคตรจะว่ะ
วิ่งเลย
ทางแยก
เข้าห้องพี่นิวเข้ามาห้องไอ้นี่ก่อนเลย เฮ้ยชุดเกาะว่ะเฮ้ยพี่นัทมีของโปรดพี่นัทด้วย
ผ้ามันปืนสินะ
ถ้าเรา
แป๊บนึงนะ กำลังค่อยๆตามเข้าไป
เก็บเตียงM82ว่ะ
ไป เผื่อ
เดี๋ยวขยับมาจากประตูหน่อย
เก็บกุญแจได้ไหม
อืม
แจพอดีแล้ว
เฮ้ย
มีซอมบี้ป่ะพี่นัท
มียังงงอยู่ อะไรครับ
โอ้ระเบิดได้ระเบิดไอ พุ่นระเบิดอะ ลูกซอง
ปืนอะหรือว่าลูก
ปืน
ทำไม
กระสุนคาเจ้าเกาะ
เคลียร์กันไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันมีผีวะ
อืม แต่ไม่ได้วันนี้
ห้องต่อไปพี่นัทเอาไป
เดี๋ยวแล้ว มันมีทางเดินด้วยอันหนึ่งห้อง
เออ
ตรงกลางนะ
เฮ้ย ทางนี้มีแห่ เฮ้ยตกใจ
พี่นัทคุ้มกันพี่นิวหน่อย คุ้มกันพี่นิวหน่อย โอเคดู ไม่มีกระเป๋า
รีบนะรีบนะจะเป็นผีนะ
แม็กจุดห้า มีชุดเกราะอีกแล้วเนี่ย
ตกอะไรวะ
โอ้โหอยากเป็นสีชุดก่อนเลยไม่ใช่มันเถอะไม่เป็นไร
รีบนะต้อง อืมอืม อืมชน
0.50
เสียงผีมาจากไหน
กระสุนอะไรนะ 0.50
จุด50 .50 ปืนพกอะ บาเลต
จริงเหรอ
อืม
จริง นี่
กี่เปอร์เซ็นต์
78กูทิ้งลูกซองเลยได้ไหมเนี่ย
โอเค ผมกระเป๋าว่าง
เอาไม้กูกระเป๋ากูว่างมาเลย
เอาบาเลตไปแล้วใส่ไปแล้ว
โอเคผมเอาเอง ลูกซอง
ไม่หมายถึงลูกอ๋อลูกซองมีคนชาร์จแล้วใช่ไหมโอเค
ไม่เก็บไว้เฉย
ก็ เอาอันนี้ใส่เข้าไปเลย เก็บเสียงบาเลต
รถตกผีเจอเรดดัก
เฮ้ย MPK MK 18
เอ้ย
ๆเฮ้ย
จริง
สองอันเลยวะ
โอเค
เออเว้ย เก็บ
กี่เปอร์เซ็นต์
เก็บเลยเก็บเลย70กว่าปะเมื่อกี้เนี่ย
65
60โอ้โหครับดี
อืม
มีอะไรไหมกูบ้างวะ
เฮ้ยวันนี้มินมากับดวงว่ะ
ไปเลยไม่มีสโมก
รู้ศพผีเจอ red dot เก็บมาใช้ได้นะ
มาเอากระเป๋าหน่อยดิ ไม่เอามาเอาทำไม แล้วกระเป๋ามันต้องได้เอาไอ้เนี่ย เดี๋ยวเก็บของหมดยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
พลิกล็อกด้านหน้ายังไม่ได้ปลดเนี่ย
อันไหนผมกดแล้วนี่
อันนี้ปลดแล้วทำไมยังล็อกอยู่เลย
อ๋ออ๋อเออ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
cover ด้วย cover ด้วย
cover อยู่
คือ cover ครับเวลาคันไม่ต้องฟันใส่ผมนะ
พูดอย่างนี้สักทีเดียว จักจ้วง เฮ้ยเชี่ย ไอสัตว์เอ้ย
ได้อะไรแม่นี้
ไอกระสุนจุด357
เฮ้ยไม่
พี่อาร์มลงหน้าคิวบ็อกไปยัง
เนี่ยอยู่หน้าคิวบ็อก
ผีมาจากไหนวะ
แต่แปลกห้องคิวบ็อกไม่มีผีเลย ต้องรีบออก <laughs> ไม่ใช่ ไม่พอ ไม่น่าไว้ใจ
โอ้ยเฮียนึกว่าจะไม่รอด
ประชุมห้องประชุมเข้าไปยัง
ห้องประชุมเข้าแล้วห้องประชุมใหญ่
เดี๋ยว ขอพันผ้าก่อน
ห้องที่มันเป็นขั้นบันไดเข้าแล้ว
คือเข้าไปตีหรือว่าเข้าไปนี่
เข้า
กุญแจ
ยุดแล้วแต่ว่าห้อง control ข้างบนยัง
ไอ้ตู้ข้างข้างห้อง control ก็มีนะ
มินรูทมาเลยจากตรงนั้นนะยังไม่ได้เก็บ
มีอะไรดีๆเลย
มึงได้ไปหมดแล้วอ่ะ
มีแต่กุญแจทองอ่ะ
เก็บเลยกุญแจก็ต้องการ
อืม
ดี ใช้เยอะมากตู้ข้างบน
เดี๋ยวเรา
เราใช้ดวงไปหมดแล้วใช่ไหม
อืม ไม่เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ไหมเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ให้มันรีเราเข้าลงมาใหม่ไหม
แล้วตรงนี้มีตู้ล็อกด้วยเนี่ยข้างล่างอ่ะ หน้าคิวบ็อกอ่ะ
ต้องรีบออก ดูในร้านได้นะ
คลิปนี้กระดาษอย่างเพียบ
พี่อาร์มาต้องรอผมไปผมหนัก
มี endurance เยอะเปล่า ความถึกอัพมันเท่าไหร่ มีเดียมป่ะ
จำไม่ได้ว่ะ
เปิดดูดิ
นี่พี่
ไปรื้อหมดแล้วอ๋อ
มีตู้ล็อกอยู่อ่ะ
ไหน
Endurance
มันจะ
โอ้ยโอ้
ในห้องพวกนี้ระหว่างทางยังไม่ได้รู้เลยนะ
ไหนตู้ล็อก ตู้ไหนตู้ไหน
นี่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 ตรงนี้นี่ ของผมมัน7,000ทับล้านอ่ะ
เจ็บปันดับลาน
แล้วก็มีเดียม
เฮ้ยเสียงซอมบี้ระเบิดหัวเราะ
รีบออกนะตรงนั้นน่ะมันยังไม่เกิดเลยนะ เดี๋ยวมันเกิดอัดหน้า
ไปเลย ลบ
มึงมาเดินชนกูทำไมไอ้ยี่หลังเยอะ
ลบผม
ประตูด้วยนะปิดประตูด้วยนะ
ปิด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 
เดี๋ยวเข้ามาอีกทีหนึ่งแม่งวิ่งกวนกันมา
กี่โมงละ ผมว่าตัวผมไม่ได้แหลกนะเว้ยทำไมวิ่งชนผมจังวะ
ไหนก็เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะใครเปิดประตูใหญ่ข้างนอกอะ
ได้ยินเสียงเหรอ
ใช่ใช่ผมได้ยินเสียงคนเปิดประตูใหญ่ข้างนอก
ไอ้เหี้ยเตรียมบวกไอ้สัตว์
อ่าไป แอบเลยแอบเลย มาหลบในห้องน้ำห้องน้ำมันไม่ค่อยเข้าห้องน้ำไม่ค่อยเข้า นี่นี่นี่ถอยมา
แม่งเฮ้ยอยู่ห้องเดียวกับมินิ
เห็นไหมมิน มีได้เลยกับ MK เอาออฟตัวกันเลย
งั้นเดี๋ยวผม off เลยนะ
เอาไหมออฟตัวกันเลยเรา
ไปอยู่ห้องเดียวกันได้ไหม
เดี๋ยว
มาห้องเดียวกันเลย
เมื่อกี้บักเหรอผมได้ยินคนเดียววะหรือว่าได้ยินหมด
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
แต่เมื่อกี้นัดได้ยินอยู่ใช่ไหม
อะไรอะ
เปิดเสียงปิดประตูคลืดประตูใหญ่อะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
นิ้วหลบนิ้วหลบนิ้วหลบ นิ้วหลบ
ออฟไลน์ไปแล้ว
ตรงจะออฟไลน์ใช่ไหม
เออผม off